ค่ะมาต่อกันบ้านทฤษฎีบทที่ ยี่สิบ นะคะ เขาบอกว่า ให้ G เป็นกรุ๊ป วัฏจักรที่มีอันดับจำกัดเพราะฉะนั้นเรามาดูคำพูดแรกก่อนนะคะ G เป็นกรุ๊ปวัฏจักรสามารถแสดงว่า G เนี่ยสามารถหาสมาชิกตัวหนึ่ง ซึ่งครูติต่างให้ชื่อว่า A มา generate แล้วเต็ม G ได้ เพราะฉะนั้นครูก็เลยเขียนเป็น G เท่ากับ generate ของ A นะคะ โดยที่มีอันดับจำกัดคำว่าอันดับจำกัดก็คือมีสมาชิกเป็นจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นตรงนี้จำนวนสมาชิก ครูก็สามารถแทนไอ้จำนวนสมาชิกตัวนี้ได้ด้วยขนาดของ G นั่นเอง โอเค จากนั้นเขาบอกว่า n เป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่งเป็นตัวหารของ G เราก็เลยได้ว่า n สามารถหารขนาดของ G ลงตัว เราจะให้เราพิสูจน์ว่าจะมี subgroup S ของ G ซึ่งขนาดของ S เนี่ย มีค่าเท่ากับ n เมื่อกี้ n เราเป็นตัวหารของอขนาดของ G นะคะเพราะฉะนั้น เริ่มพิสูจน์เลยลูก ก็คืออันอันแรกนะคะ ให้สมมติตัวตัวโจทย์ก่อนลูก ให้ G เป็น กรุ๊ป วัฏจักร อันดับ จำกัด เพราะฉะนั้นติต่างให้อันดับจำกัดเนี่ยเท่ากับขนาดของ G และ n เป็น จำนวนเต็มบวก ซึ่ง n หารขนาดของ G ลงตัวค่ะ เพราะฉะนั้นจากสิ่งที่เราสมมุติขึ้น เราบอกว่า G เป็นกลุ่มวัฏจักรนะคะ เราก็จะได้ว่าจะต้องมี A ซึ่งมีในเป็นสมาชิกใน G ตัวหนึ่ง ซึ่ง G จะเท่ากับตัว generate ของ A นั่นเอง อ่ะทีนี้ถ้าเกิดเราจำได้ไอ้ตัว generate ของ A เนี่ย หน้าตาสมาชิกก็คือ จะเท่ากับ เซตของ A กำลังศูนย์ A กำลังหนึ่ง A กำลังสองไปเรื่อยๆถึง A กำลัง n ลบหนึ่งสมัยก่อนก็คือขนาด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ g ลบหนึ่งนั่นเอง อ่ะเพราะฉะนั้น a กำลังศูนย์มันก็จะวนมาเป็น a กำลังขนาดของ g โอเคนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น นั่นคือสิ่งที่เรามี ก็คือ a ยกกำลังขนาดของ g ก็เท่ากับตัวเอกลักษณ์นั่นเอง อ่า แล้วก็เนื่องจาก สิ่งที่เราทราบตอนนี้นะคะก็คือ n หารขนาดของ g ลงตัว พอหารลงตัวเราก็จะเข้าบทนิยามของการหารลงตัวเนาะ ดังนั้นก็จะต้องมีจำนวน เต็มสักตัว ครูให้เป็น m ซึ่งเป็นจำนวนเต็ม ซึ่งขนาดของ g ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวตั้งจะเท่ากับ ตัวหารก็คือ n คูณกับ m ตัวนี้ ก็คือผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาพิจารณา e ซึ่งเราเมื่อกี้เรารู้ว่า e เท่ากับ a ยกกำลังขนาดของ g ก็เป็น a ยกกำลังขนาดของ g ซึ่งขนาดของ g นี้เราได้เท่าว่าเท่ากับ m คูณ n เพราะฉะนั้นจะเท่ากับ a ยกกำลัง m อ่า n คูณ m อ่าแล้วก็เขียนใหม่ก็กลายเป็น a กำลัง n a กำลัง m แล้วก็ยกกำลัง n นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า ถ้าเราไปสร้างกรุ๊ป ที่ generate โดย a กำลัง m ขนาดของตัวนี้จะมีค่า เท่ากับ n นั่นเอง ดังนั้นก็ make sense ที่เราจะเลือกกรุ๊ป H ที่เขาตามล่าเนี่ย เป็น กรุ๊ปที่ generate โดย A ยกกำลัง m เพราะฉะนั้นถ้า H เราเลือกเป็นกรุ๊ปย่อยที่ generate ด้วย A ยกกำลัง m เนี่ย ก็จะได้ว่า H ตัวนี้จะเป็น กรุ๊ปย่อย ของ G เพราะ A ยกกำลัง m อยู่ใน G แน่นอนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ ที่มี อันดับ เท่ากับ n ก็คือมีจำนวนสมาชิก n ตัวนั่นเองค่ะ ตรงนี้ปีกกานะคะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนตรงนี้ให้ใหม่กลัวอ่านไม่ออกกัน เป็นขนาดของ G ลบหนึ่งแล้วก็ปิดเซต ตรงนี้เท่ากับ E โอเคค่ะ